สวัสดีค่ะโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะสำหรับวันนี้ที่ได้รับชมอยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักทองอยู่ที่เส้นละ 2 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่ามีลวดลายอะไรสวยๆอยู่ในช่วงนี้กันบ้างนะคะ ลายเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า คงรีวิวได้ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ลายสร้อยข้อมือดอกเดซี่สีชมพูกันก่อนนะคะสำหรับเส้นนี้น้ำหนัก 2 บาทนะคะ ก็จะมีห้อยดอกเดซี่จำนวนทั้งหมด 4 ดอกนะคะ ตรงกลาง 2 ดอกก็จะใหญ่กว่าด้านริมเล็กน้อยนะคะ ลายน่ารักมากแล้วก็ตัวสายสร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบลายเบนซ์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกปัดอ่อนนิดนึงนะคะ เป็นลูกปัดเม็ดๆนี่ค่ะ แล้วก็ห้อยดอกเดซี่สวยมากนะคะสำหรับเส้นนี้จำนวน 4 ดอกนะคะ ซึ่งเวลาเราสวมใส่เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางข้อมือพอดิบพอดีเลยนะคะ ก็จะไม่ค่อยจะตกไปด้านข้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าพูดถึงว่าเขาก็จะอยู่ในระดับที่กำลังสวยอยู่บริเวณหน้าข้อมือเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามี 2 สีนะคะ มีดอกสีขาวด้วยนะคะ สีขาวก็ดูหวานๆอีกแบบหนึ่ง ลายน่ารักมากเลยค่ะสำหรับดอกเดซี่2 บาทลายนี้นะคะ สายเป็นลวดลายเบนซ์ แล้วก็เดี๋ยวจะวัดความยาวให้ชมดีกว่า นะสำหรับ ดอกเดซี่สีขาวค่ะ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะ 16.5 ประมาณนี้ ซึ่งลายตัวนี้นะคะไม่ต้องเผื่อขนาดความยาวสำหรับข้อมือนะคะ ก็ข้อมือใส่สวยเนี่ยก็จะเป็นขนาดประมาณสัก สีขาวสำหรับข้อมือ 16 กับ 16.5 แล้วก็สำหรับสีชมพูเนี้ยจะเหมาะสำหรับคนข้อมือ 14.5 ถึง 15 นะคะ ถึงจะใส่แล้วพอดีค่ะ มาดูลายถัดไปกันดีกว่า เอาลายไหนดี เอาลายในนี้ดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ลายเลสข้อมือค่ะ เป็นตัวสายนะคะ จะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายแพรเบนซ์นี่ค่ะปึ๊บ ตรงไหม นะคะ เป็นลายแพรเบนซ์ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นงานฝังพลอยนะคะ เป็นลายจีนๆหน่อย บางคนก็เรียกลายเวอร์ซาเช่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นงานฝังแบบจิกไข่ปลา เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ปึ๊บนะคะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็นลายแพรเบนซ์ประมาณ 4 เส้นต่อกันนะคะ สวยงามมาก ด้านหลังก็จะเป็นแบบปิดแบบนี้ สวยมากนะคะ งานค่อนข้างเนียบเลย เดี๋ยวลองสวมข้อมือให้ได้ชมกันค่ะ ปึ๊บชัดไหม ซูมให้หน่อย <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยไล่ๆซูมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาสวมใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เรียบๆเท่ๆ ก็จะมีขนาดสำหรับข้อมือประมาณสัก 16.5 นะคะ แล้วก็ถ้ารวมส่วนโค้งด้วยก็เหมาะสำหรับข้อมือ 17 มากกว่านะคะ 17 แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะยาวกว่านิดนึง ก็จะมีอยู่ 2 ไซส์นะคะ ในช่วงนี้จะเป็นเหมาะสำหรับข้อมือ 17 กับ 18 ค่ะ นี่นะคะ ไปดูเส้นถัดไปกันดีกว่า อันนี้จะเป็นแบบแนวแบบแพรหัวใจน้ำหนัก 2 บาทค่ะ ลายนี้พูดถึงว่าก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคะ รอบนี้มีมาใครชอบลายประมาณนี้นะคะ อย่าพลาดเลย จะเป็นแบบลายกึ่งกำไลหัวใจ 3 แถวนะคะ มีหัวใจทั้งหมด 3 แถว แถวละ 5 ดวง ทั้งหมด 15 ดวงพอดีเลย แล้วก็ตัวด้านข้างก็จะเป็นออกแนวแบบกึ่งกำไลนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ตัดลายสวยๆเงาๆ ตะขอ นี่ค่ะ ตะขอก็จะแบบว่าดูตัวใหญ่ๆ ดูแน่นๆ แข็งแรงหน่อย มีตรงสายตรงไหล่กำไลนะคะ ก็จะมีแบบหัวใจให้อีก 2 ดวงลายน่ารักมากๆ ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พอมาด้านข้างนิดนึง มุมมองด้านข้าง เห็นไหมคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้ น้ำหนัก 2 บาทสำหรับเส้นนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณ 16 นะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบจากข้อมือโอแล้วก็จะประมาณ 15.5 ถึง 16 ใส่น่าจะพอดีกว่า สำหรับวงนี้ถือว่าไม่ค่อยใหญ่นะคะ แล้วก็หลายๆคนแบบว่าเหมือนกับ ชอบใส่ 2 บาทอะแต่ว่าหาพวกงานข้อมือสั้นๆไม่ค่อยได้นะคะ ก็แนะนำลายหัวใจเมื่อสักครู่ก็ใส่สวยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายอื่นกันอีกนิดนึง ก็จะมีลายนี้เลยค่ะ จะเป็นลายแบบคล้ายๆลายเบนซ์แต่ว่าเป็นลักษณะเบนซ์แบบกลมๆกึ่งกำไลนะคะ ลายสวยมากเพิ่งเข้ามา สำหรับเส้นนี้ก็จะมีความยาวประมาณสำหรับคนข้อมือ 16 17 นะคะเนี่ยค่ะ ลายสวยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูในส่วนของสายสร้อย มันจะเป็นลักษณะ ถักแบบตัว V เนาะนี่ค่ะ แล้วก็กลมๆนะคะ สายเนี่ยจะเป็นทรงกลมจะไม่เหลี่ยมเหมือนเบนซ์ถ้าเป็นเบนซ์เนี่ยมันจะเป็นออกเหลี่ยมๆนิดนึง เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดู นะคะ ถ้าเป็นเบนซ์เนี่ยสายเขาจะเหลี่ยม แบบนี้เรียกว่าเหลี่ยมนะคะ ก็คือแบบมันจะเป็นเหลี่ยมสี่ด้านเลย นี่ค่ะ แต่ว่าแบบนี้มันจะกลม นะคะ ก็ข้อมือ 17 18 สามารถใส่ได้ เดี๋ยวเอาลายให้ดูนิดนึง ซูมลายให้ดูนะคะ ตัวด้านตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลูกบอลกลมๆนะคะ แล้วก็มีตัดลวดลายบนลูกบอลเล็กน้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูกันดีกว่า เนาะเวลาใส่ออกมาเหมือนใส่กำไลเลยนะคะท่านผู้ชม อึ๊บ จืด ใครก็ได้ช่วยหน่อย ไม่เป็นไรใส่ได้พอดี <laughs> อ่ะนี่ค่ะใส่ออกมาแล้วประมาณนี้เลย นะคะใส่อันนี้จะแบบอย่างที่บอกค่ะเหมาะสำหรับคนข้อมือ16นิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นข้อมือโอเนี่ยมันจะประมาณ 14.5 ซึ่งแบบว่าเวลาใส่ข้อมือใหญ่ๆอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครข้อมือพอดีน่าจะใส่ได้สวยกว่าโอใส่เยอะเลยนะคะนี่มาประมาณนี้แล้วก็ตัวตะขอก็สมสัดส่วนดีนะคะไม่ดูเล็กแล้วก็ไม่ดูใหญ่จนเกินไปอึ๊บแกะออกมาก่อนนะจ๊ะ เอ๊ะติดค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ แกะให้หน่อยสิคะ
ใส่ด้านไหนอะ
ดึงออกมาแค่นั้นใช่ใช่โอเค ต่อไปค่ะมาดูลายถัดไปดีกว่าเป็นงานแบบงานแนว two-tone นะคะตัวนี้เราจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ16 ถึง 17 เซนติเมตรนะคะเป็นลาย two-tone ซึ่งข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นงาน lace band 2ชั้นค่ะ เป็นงานแบบ lace band เท่ๆนะคะแล้วก็สลับด้วยลายโซ่ฝรั่งคู่อีกด้านหนึ่งนะคะตรงกลางก็จะห้อยจี้เก๋ๆซึ่งงานแนวนี้ตอนนี้แบบว่ากำลังฮิตแล้วก็อินเทรนด์อยู่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ให้ผู้ชมได้ชมกันว่าเวลาสวมใส่นะคะเขาก็จะออกมาประมาณนี้ สวยงามน่ารักดีนะคะมีสร้อยใส่คู่กันอีกสักเส้นก็จะดีมากๆเลยแต่ว่าสำหรับวันนี้คลิปนี้เราขอแนะนำเป็นสร้อยข้อมือ2บาทให้ได้ชมกันก่อนเนาะยัง ไม่มี คอ2บาทนะคะจริงๆมีนะหน้าร้านมีแต่ว่าหมายถึงว่าคลิปนี้เราไม่ได้ทำ2สร้อยคอให้ชมเนาะ แล้วก็ อีกหนึ่งลวดลายค่ะก็จะเป็นลายโซ่ฝรั่งคู่ โซ่ฝรั่งคู่แล้วก็ห้อยจี้ตุ้งติ้งนี่ค่ะค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับ2บาทเส้นนี้ แล้วก็เวลาสวมใส่เดี๋ยวเราใส่ให้ชมปิ้งปอง ออกมาแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะเวลาสวมใส่ก็จะออกมาราวๆนี้ นะคะ ปึ๊บนี่ค่ะแล้วก็ตัวจี้นะคะตรงกลางเนี่ยจะมีฝังพลอยด้วย นี่ค่ะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นฝังลงเป็นงานลงยานะคะลายสวยมากๆน้ำหนัก2บาทอย่างเส้นนี้เนี่ยความยาวของตัวสร้อยอยู่ที่ประมาณสัก 16.5 ซึ่งลายประมาณนี้นะคะแล้วก็ สายสร้อยเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ก็จะแนะนำว่าให้เผื่อไซส์สักครึ่งเซนติเมตรอย่างเช่นถ้าคุณข้อมือ16เนี่ยให้เลือกสร้อยข้อมือลายประมาณนี้นะคะที่ 16.5 แล้วจะใส่พอดีนะคะแต่ว่า หรืออาจจะเผื่อสักเซนหนึ่งเลยถ้าสำหรับคนที่ชอบใส่แบบหลวมๆนิดนึงนะคะใส่แบบห้อยๆทิ้งๆไปเลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันลายต่อไปวันนี้มีลายเยอะมากนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเราอาจจะแนะนำให้ได้ชมกันไม่หมดภายในคลิปเดียวนะคะลายถัดมาก็ยังคงเป็นลายที่เป็นแนวแบบ two tone นี่ค่ะ ลาย two tone นะคะด้านหนึ่งด้านนี้จะเป็นบิดตะไบนะคะงานทับลายตัดเงาๆนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นงานบิดตะไบแบบห่างกว่าแล้วก็เป็นเส้นคู่นะคะใส่แล้วสวยน่ารักมากในส่วนของตัวตรงกลางนะคะตัวจี้ตรงกลางจะเป็นงาน รูปดาวแล้วก็รูปหัวใจมีฝังพลอยให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะลองซูมให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ จึ๊กชัดไหมเอ่ยนี่ค่ะ ตัวจี้นะคะ ก็จะเป็นหัวใจแบบนี้ค่ะแล้วก็มีฝังพลอย ให้ชมปึ้ง จับยังไงดีนะ ท่านผู้ชมจะได้ชมกันนี่ชัดแล้วนะคะ แล้วก็ฝังน่ารักน่ารักดีนะคะฝังแบบเป็นงานฉลุนิดนึงแล้วแถมมีฝัง3แถวนะคะสำหรับหัวใจแล้วก็ตัวดาวเนี่ยจะฝังตลอดทั้งอันเลยนะคะน่ารักมากแล้วเดี๋ยวพลิกดูอีกด้านหนึ่งนี่ค่ะก็จะฝังทั้งสองหน้าเลยเนาะงานแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ คืออย่างบางตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบงานฝังด้านเดียวแต่ชิ้นนี้เนี่ยข้อดีคือฝังทั้งสองด้านเลยนะคะน่ารักทั้งสองข้างคุณจะใส่ข้างไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะจี้จะพลิกหรือเปล่านะคะ ใส่ออกมาก็จะอยู่ราวๆนี้นี่ค่ะ กิ้ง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 หน่อยนะคะ เอาละไปชมกันอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นแบบคล้ายๆกันแต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ตรงสายอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นลายโซ่ฝรั่งเมื่อสักครู่จะเป็นลายบิดแบนคู่อันนี้จะเป็นลายโซ่ฝรั่งคู่แล้วก็ตัวห้อยตรงกลางเนี่ยสำหรับคนที่แบบไม่ชอบงานพลอยนะคะก็จะมีเป็นแบบงานจิกเพชรธรรมดา original นะคะก็จะได้แบบเวลาสวมใส่ก็จะ ดูแฟชั่นด้วยแล้วก็ดูแบบเป็นลายทองด้วยอะไรประมาณนี้เนาะลายสวยๆแบบนี้นี่ค่ะ ข้างหนึ่งก็จะเป็นนี่เป็นลายบิดแบนนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งจะเป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะส่วนในส่วนของตรงกลางก็จะห้อยจี้แบบ original เลยหัวใจดาวอันนี้ก็คือเป็นแฟชั่นเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่แบบ แฟชั่นมากเกินไปเดี๋ยวดูไม่เหมือนใส่ทองใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะพลิกด้านนี้มองมุมมองด้านนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งแล้วพอเรามองมุมมองด้านนี้ก็จะดูเหมือนเราใส่อีกลายหนึ่งเห็นไหม เก๋มากเลยนะคะสำหรับลายแนวนี้ดูเท่ๆสวยๆนี่ค่ะ เราไปดูลายถัดไปกันเลยดีกว่า ลายถัดไปเป็นมาดูลายนี้กันดีกว่าลายนี้เขาจะเรียกว่าลายพิกุลใครไม่รู้จักลายดอกพิกุลนี่แบบเชยมากนะคะสำหรับแฟนคลับโต๊ะกลางเซนจูรี่เนี่ยต้องรู้จักลายดอกพิกุลแน่นอนตรงกลางเก๋มากนะคะก็คือแบบจะทำให้มันดูแบบ ไม่ดูมีอายุจนเกินไปบางทีเราเวลาเราใส่ตัวที่เป็นลายดอกพิกุลล้วนๆแล้วเนี่ยมันจะดูแบบมีอายุนิดนึงค่ะแต่ว่าพอเราใส่จี้ลงไปตรงกลางมันจะทำให้ดูแบบทันสมัยขึ้นดูตามวัยนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ แล้วก็ดูสายกันนิดนึงละกันถึงแม้ว่าจะเคยรีวิวพิกุลกันไปหลายรอบแล้วนะคะแต่เราก็ยังอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบ ทุกข้อทุกแบบทุกสัดส่วนของลายดอกพิกุลแบบนี้อยู่เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะก็จะเป็นห้อยจี้ นี่ค่ะห้อยจี้หัวใจดาวแล้วก็มีห่วงตรงกลางเล็กน้อยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับเส้นนี้ งานละเอียดมากเลยค่ะเพื่อนๆชมดูสิคะแล้วก็การวางเรียงดอกของพิกุลเนี่ยด้านแถวหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเรียง ไขว้แบบเหมือนกับซิกแซกนะคะซิกแซกกับอีกหนึ่งแถวซึ่งมันทำให้ดูแบบสร้อยดูออกมากลมนะคะไม่ดูเหลี่ยมเกินไป นี่ค่ะ โอเคสำหรับเส้นนี้นะคะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่อยากแนะนำเลยใครชอบแบบพวกงานสวยๆแล้วก็ดูออกไทยๆนิดนึงนะคะถัดมาเรามาดูลายหนามทุเรียนกันบ้างดีกว่าถึงแม้ว่าแบบว่าจะรีวิวไปหลายรอบแต่ว่า ก็เป็นลายที่ ฮิตเสมอนะคะสำหรับลายหนามทุเรียนนะคะตัวนี้ตรงกลางก็จะมีห้อยบอลด้วยเอ้ยไม่ใช่เป็นแต่งบอลตรงกลางนะคะแล้วก็ลูกโอ่งด้านข้างสองข้างตัดลายสวยๆนี่ค่ะ จึ๊บนี่นะคะลายหนามทุเรียนก็จะแบบว่าดูเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหลี่ยมๆขึ้นมานิดนึงนะคะสวยๆตามแบบของทุเรียนนิดนึง นะคะ ตัวเม็ดตรงกลางก็สวยดีปึ๊บเม็ดตรงกลางก็งามนะคะเม็ดตรงกลางก็จะเป็นแบบดูทรายๆฉลุนิดนึง แล้วก็มีพวกโอ่งตัดลาย สวยดีนะคะสำหรับเส้นนี้เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ผู้ชมได้ชมกันดีกว่าเพราะว่าจะได้มองเห็นภาพว่าแบบตอนเราใส่ออกมาแล้วจะน่ารักประมาณไหนนะคะ ก็แต่ละเส้นถ้าเกิดว่าเราเลือกความยาวพอดีข้อมือเราเนี่ยมันก็จะสวมใส่ไม่ยากนะคะแต่อันนี้อาจจะแบบว่า สวมใส่ยากนิดนึงเพราะมันแน่นข้อมือเราไปหน่อยนะคะ อย่างเส้นนี้วัดแล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณ15ค่ะ แต่ว่า อันนี้จะมีเข้ามา2ขนาดนะคะจะเหมาะสำหรับคนข้อมือ15แล้วก็16ถึง17มีอีกเส้นหนึ่งนะคะอันนี้เอาเส้นสั้นมารีวิวให้ได้ชมเพราะว่าข้อมือโอจะค่อนข้างเล็กนิดนึง นี่ค่ะมุมมองด้านหน้านะคะแล้วก็มุมมองด้านข้าง นี่ค่ะ ชุบ ส่วนตัวตะขอก็จะเป็นแบบตะขอตัว S นะคะมีหัวจรวดตัดลายสวยๆนะคะบนหัวจรวดด้วย งดงามมากอ่ะไปดูลายถัดมา ลายต่อมาจะเป็นลายคล้ายๆลายรวงข้าวค่ะแต่ตัวนี้จะเหลี่ยมกว่าลายรวงข้าวนิดนึง นะคะก็จะมีความแบบคลาสสิกอีกแบบหนึ่ง นี่ค่ะ ลายนี้นะคะคล้ายๆลายรวงข้าว ลายรวงข้าวจะเป็นแบบเกลียวๆนิดนึงให้ชมความแตกต่างนะคะ ลายรวงข้าวอันนี้เราเรียกว่าลายรวงข้าว นี่ค่ะ นะคะ บางคนก็เรียกว่าลายลูกเดือยแล้วแต่ร้านจะเรียกนะคะบางร้านก็เรียกลายลูกเดือยบางร้านก็เรียกลายรวงข้าวนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่กว่าซึ่งเขาจะดูเหลี่ยมนิดนึง นี่คือความแตกต่างนะคะเดี๋ยวเทียบกันให้ดูระหว่าง2เส้นนี้ นี่ค่ะ ลายรวงข้าวจะดูเรียวๆกว่าแต่ว่าลายที่เป็นรวงข้าวเหลี่ยมนะคะเขาก็จะดูแบบเม็ดเขาจะสั้นกว่าในแต่ละเม็ดเนี่ยค่ะ แล้วก็ลายรวงข้าวเขาจะเรียวๆยาวๆอวบๆบอกไม่ถูกนะคะแล้วก็ตัวรวงข้าวเนี่ยความกลมของตัวสร้อยจะกลมกว่าแต่ว่าตัวรวงข้าวตัวใหม่เนี่ยเขาจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนิดนึงอันนี้อยู่ที่ความชอบของผู้ชมที่สวมของผู้สวมใส่ด้วยนะคะว่าชอบออกมาประมาณไหนเนี่ยค่ะ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าตัวใหม่นะคะ ตัวเนี้ยตัวใหม่ เวลาสวมใส่ออกมาเขาจะดูถี่กว่า เนาะ นี่ค่ะจะดูถี่กว่านิดนึง เนี่ยค่ะจะดูข้อเขาจะชิดๆติดๆกันมากกว่าแล้วก็ตัวนี้จะมีห้อยจี้หัวใจมาด้วยนะคะสำหรับเส้นนี้ก็จะ ความยาวอยู่ที่17นะคะอันนี้ให้เผื่อสัก 0.5 เซนติเมตรจะดีกว่า สำหรับลายนี้นะคะเพราะว่ากินไซส์นิดนึง นี่ค่ะ กินไซส์เล็กน้อยนะคะส่วนรวงข้าวเนี่ยเรามีความยาวอยู่ที่17เช่นกันค่ะอันนี้ก็กินไซส์สักครึ่งเซน1เซนนะคะถ้าชอบใส่หลวมๆก็เผื่อไซส์สัก1เซนนี่ค่ะ ลายนี้สวยมาก ใช่ไหมคะใช่ไหมคะอันนี้ห้อยอันนี้น่ารักตรงที่ห้อยตุ้งติ้งถุงทองด้วยนะคะบางคนก็ชอบหัวใจบางคนก็ชอบห้อยถุงทองนะคะ แล้วก็ลายถัดมาเรียกว่าเป็นลายพี่น้องกันละกันนะ เป็นลายรวงข้าวแล้วก็แต่งกลางด้วยเม็ดตุ้มต่างๆค่ะ นี่เป็นอีกลายหนึ่งที่สวยๆนะคะแล้วก็สวมใส่ออกมาปึ้งน่ารักไหม ให้ผู้ชมตัดสินเอาเองนะคะว่าชอบลายไหนกันบ้าง นี่ค่ะปึ๊บ นี่ค่ะ ชึบ เนี่ยค่ะตอกหัวจรวดก็สวยนะคะแต่งลายคล้ายๆลายกระหนก รวงข้าวแล้วก็มาถึงเป็นส่วนของตรงกลางนะคะเวลาเราสวมใส่เขาก็จะอยู่บริเวณหน้าข้อมือของเรา ตัดลายสวยๆนะคะ นี่ เป็นอีกหนึ่งลายที่ก็อยากแนะนำให้มาหาไปสวมใส่ใช้งานกันนะคะ ลายต่อมาเป็นลายมีนาขั้นป้องบ้างดีกว่าลายสวยมากนะคะสำหรับข้อมือลายนี้เงามากอันนี้ต้องบอกว่าคนที่ชอบลายที่แบบดูเงาเงาแจ่มๆใส่แล้วแบบแวบๆหน่อยนะคะก็เชียร์ลายนี้เพราะว่าตัวป้อง ตัดลายแบบจิกเพชรได้ค่อนข้างเงาแล้วก็มันมากๆนะคะ อันนี้สวมใส่ให้ดูเขาจะเหมือนแบบจริงๆแล้วตอนใส่แล้วเหมือนกำไลเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นลายหนึ่งที่ดูเวลาแขวนอยู่นะดูธรรมดามากเลยแต่ว่าเวลาสวมใส่ลายนี้จะค่อนข้างสวย นะคะ พวกลายอย่างเงี้ยเวลาลูกค้ามาก็จะแบบต้องคอยเชียร์ว่าพี่ลองใส่สิคะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าได้ลองใส่แล้วก็จะแบบ ชอบทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะนี่ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูตรงในส่วนของข้อนะคะ จะเป็นแบบปล้องลักษณะประมาณขนาดประมาณ 0.6 มิลนะคะแล้วก็คั่นด้วยลายมีนาซึ่งระยะห่างเนี่ยระหว่าง ตัวป้องแต่ละป้องคั่นด้วยลายมีนาจะรู้สึกว่าแบบ ระยะห่างเท่าๆกันทั้งหมดตลอดทั้งเส้นนะคะทำให้ดูแบบว่าดูสมส่วน นี่ค่ะ ลายสวยค่ะลายนี้ต้องมาดูของจริงนะคะใครที่อยู่ไม่ไกลหรือว่าแวะมากรุงเทพอยากมาดูลวดลายที่ร้านนะคะก็แวะมาได้เลยค่ะนะคะหรือว่าต้องการดู สินค้าเพิ่มเติมดูภาพเพิ่มเติมนะคะก็แอด ไลน์แอดเฟซเข้ามาได้เลยนะคะสามารถใช้สแกน QR code บริเวณนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะแอดมาทาง Facebook ที่เพจนี้ก็ได้นะคะพิมพ์ใน URL ไปเลยนะคะ www.fb.com/tkcentury นะคะอ่ะมาดูกันต่ออีกสัก 4-5 ลายกันก่อนที่เราจะลาคลิปนี้กันไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะจริงๆแล้วแบบลวดลายเยอะมากแต่ก็แนะนำได้เพียงแค่บางส่วนเนาะ แล้วก็รอให้ท่านผู้ชมมาชมของจริงกันที่ร้านดีกว่ามาถึงลายนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นลายเรียก ที่ร้านเราจะเรียกว่าลายบิดตะไบ3ชั้นนะคะจะเป็นลายหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างหวานนะคะแล้วก็ลายจะค่อนข้างหน้ากว้างนิดหนึ่งสำหรับคนที่ชอบใส่ที่ดูเต็มๆข้อแขน นี่ค่ะ ก็บิดตะไบโอ้โทษทีค่ะ5ชั้น นะคะเดี๋ยวให้ดูว่า5ห่วง นี่ค่ะ เขาจะมีห่วงเนี่ยทั้งหมดประมาณ5ห่วงแล้วนำมาคล้องต่อๆกัน นะคะ เส้น2บาทค่อนข้างดูกว้างมากเลยเดี๋ยวเราจะลองวัดขนาดให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะว่า ขนาดเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ เห็นไหมคะ2เซนกว่าเลยนะในส่วนของส่วนที่กว้างที่สุดประมาณ2เซน2ได้เลยค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ แล้วเวลาเราสวมใส่เนี่ยน่ารักค่ะสำหรับเส้นนี้เนาะใครชอบแบบงานเก๋ๆหรูๆใส่แล้วดูไฮๆหน่อยนะคะเป็นงานที่แบบว่า มีตัดเงาในตัวเล็กน้อยนะคะแล้วก็ดูแบบทรายๆพ่นทรายมันบอกไม่ถูกมันจะดู เงาเลยก็ไม่เงานะคะจะดูทรายก็ไม่ทรายจะแบบว่ากึ่มๆนิดนึง นี่ค่ะ เหมือนมีแบบพ่นขนแบบเหมือนตัดลายขนแมวในตัวแล้วก็จิกเงาตัดเงาอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในตัวด้วยเนาะเวลาพลิกไปพลิกมาเขาก็จะเล่นไฟเล็กน้อยเนี่ยค่ะเบาๆน่ารักดีตัวนี้มีห้อยหัวใจให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะมีห้อยจี้หัวใจมาด้วยข้างหนึ่งเนาะลายสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเผื่อท่านผู้ชมท่านใดชอบนะคะก็แคปภาพเอาไว้ก็ได้ก็ทักไลน์ทักเฟซมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ตัวต่อมา แนะนำตัวบิดจริงใจ อันนี้ขอเรียกว่าลายบิดจริงใจนะคะแล้วก็ขั้นด้วยตัว H นะคะก็เท่ๆนี่ค่ะจะลายนี้เนี่ยจะผู้ชายใส่ก็ได้หรือจะคุณผู้หญิงใส่ก็สวยนะคะ นี่น่ารักดีค่ะ ตัวนี้นะคะบิดตัวนี้เราเรียกว่าบิดจริงใจ ทำไมถึงบิดจริงใจอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใหญ่มากนะคะดูแบบใหญ่ๆเวอร์ๆนิดนึง นี่ค่ะหน้าค่อนข้างกว้างค่ะเดี๋ยวลองวัดให้ชมก่อน ตัวเลสนะคะมีความกว้างของหน้าเลสเนี่ยอยู่ประมาณ 1.8 เซนติเมตร นี่ค่ะแล้วก็ดูเขาตัดลายนะคะตัดลายสวยมากมีพ่นทรายในตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตรงตัว H เนี่ยก็จะเป็นแบบตัว H แบบตัดลายเงาเงาวิ้งวิ้งเลยค่ะ สวมตัวนี้ใส่สวยต้องบอกเลยว่าแบบถ้าคุณผู้ชายชอบก็สามารถใส่ได้นะเพราะว่าล็อตนี้ที่เข้ามามียาวด้วยนะคะนี่ค่ะใส่ออกมาประมาณนี้ นี่ค่ะ ตัวเลสสวยมาก ค่ะฟึ้ม ก็มีความยาวถึง 18.5 เซนติเมตรนะมี 17 ถึง 18.5 เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบนะคะจะใส่สวมใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ เอาละไปดูลายอื่นกันอีกสักนิดนึงนะคะ ดูลายนี้ดีกว่าเราชอบพี่โอชอบลายนี้ แอดมินโอชอบลายนี้ อาจจะดูเป็นลายที่แบบว่าธรรมดานะคะแต่ว่าจะบอกว่าเป็นลายหนึ่งที่แบบใส่สวยมากเหมือนเราใส่กำไลนี่ค่ะลายนี้มันจะเป็นแบบลักษณะเลสโค้งๆนะคะในแต่ละแผ่น นี่ค่ะ แผ่นนี้ก็โค้งแผ่นนี้ก็โค้งนิดนึงแผ่นนี้ก็โค้งนิดนึงแผ่นนี้ก็โค้งนิดนึงนะคะแล้วก็เชื่อมด้วยลายผ่าหวายนะคะ3ข้อนี่ค่ะ ต่อกันเดี๋ยวจะให้ดูมุมมองด้านข้างเนี่ยค่ะเขาจะเป็นลายที่แบบอย่างที่บอกค่ะเวลาเราใส่จะเหมือนเราใส่กำไลเลย เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ 15.5 ค่ะเนาะเดี๋ยวเอาลองใส่ข้อมือให้ดูนะ ใส่พอดีเลยด้วยนะคะใครข้อมือเล็กๆสาวๆข้อมือเล็กๆนะคะก็ใส่เส้นนี้กำลังดีความยาว 15.5 ถึง 16 เพราะว่าข้อมือโอข้างขวาเนี่ยที่ใส่เส้นนี้อยู่ ข้อมืออยู่ที่ 15 เซนติเมตรเนี่ยค่ะเวลาใส่แล้วเขาจะเหมือนใส่กำไล เนาะพลิกข้อมือให้ได้ชมกัน นี่ค่ะ สวยมากนะคะลายจะเงามากๆเลย เป็นลายหนึ่งที่แบบว่าวางไว้เฉยๆอีกลายหนึ่งแล้วดูแบบธรรมดานะคะแต่ว่าเป็นลายที่แบบถ้าเกิดได้ใส่ขึ้นมาจะดูเด่น โอเค นะคะมาดูกันอีกนิดนึงดีกว่านะคะเดี๋ยวเราไปกันแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะจะได้ชมลายกันเพิ่มเติมอีกสักหน่อยอะ ลายของคุณผู้ชายนะเป็นเลส2 บาทนี่ค่ะ เลสมังกรตรงกลาง เป็นลายแบบเลสแบนๆอันนี้จะแบบ ดูเป็นลายผู้ชายแต่ว่าความยาวแบบสัก17ประมาณนี้นะคะก็อาจจะแบบว่าต้องไม่อ้วนมากจะใส่ได้ แล้วก็ลายไข่ปลาหมึก2 บาทค่ะไข่ปลาหมึก4แถวเนาะลายนี้ใส่สวย เดี๋ยวจะใส่ให้ชมนี่ค่ะ แต่ว่าหลวมไปนิดนึงสำหรับข้อมือเล็กๆแบบนี้นะคะต้องข้อมือใหญ่ๆหน่อยใส่เส้นนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ ปึ๊บ ถัดมาเป็น เลสอ๋อเลสตัวนี้เลสคู่นะคะ เป็นลายประมาณนี้ ชึบ นี่ค่ะสวยมากอีกหนึ่งลายใส่ข้อมือขึ้นมาก็จะดูเท่ๆนี่ค่ะ แล้วก็เป็นเลส ตันๆกันบ้างดีกว่านะคะตัวนี้จะค่อนข้างตันความยาวอยู่ที่16 เซนใครชอบลายตันๆก็แอบเชียร์เส้นนี้เพราะว่าตันมากๆนะคะเรียกว่าไม่มีบุบอะลายนี้นะคะ ต่อมาเป็นลายเบนซ์ค่ะ ลายเบนซ์เส้นนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ยลายเบนซ์คู่เส้นนี้ยาว 16.5 เซนติเมตรลายแนวๆที่เป็นลักษณะแบนๆอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าท่านผู้ชมไม่ต้องเผื่อไซส์นะคะถ้าเผื่อไซส์แล้วเดี๋ยวจะแบบว่าใส่แล้วจะหลวมเกินไปนะคะตัวต่อมาค่ะเป็น แพรเบนซ์ไขว้เนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเม็ดยินตันนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูเม็ดยินตันสวยๆเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะเส้นนี้สำหรับคนข้อมือเล็กนิดนึงสักประมาณ 15.5 ถึง 16 สวยมากนะคะสำหรับวงเส้นนี้เวลาเราสวมใส่เนี่ยจะเหมือนเราใส่กำไลเลยนะคะสำหรับวงนี้เส้นนี้เลย ต่อมาอีกนิดนึงนะคะอันนี้เพิ่งจะรีวิวไปมั้ง นะคะ แล้วก็มีเป็นโอเค นะคะเป็นแบบตัว CC แบบนี้มาด้วยนะคะน่ารักมากเดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูเวลาใส่ออกมาจะประมาณนี้เก๋ๆเราต้องบอกเลยว่าลายนี้ค่อนข้างตันนะคะท่านผู้ชม ค่อนข้างจะตันมากอีกหนึ่งลายนี้ใส่แบบแน่นๆหน่อย นะคะ มีลายอะไรสวยๆอีกช่วงนี้ลายสวยเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นลายเก๋ๆแบบนี้นะคะน่าจะ ถูกใจท่านผู้ชมหลายท่านอยู่เหมือนกันนะคะลายพิกโน้ตหรือว่าบางคนก็เรียกว่าลายเกือกม้านะคะมีสายห้อยความยาวให้ด้วย นี่ค่ะมีสายเพิ่มความยาวเล็กน้อยน่าจะเพิ่มได้อีกสักเซน2เซนนะคะตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนข้อมือเล็กนิดนึงเส้นที่มีอยู่หน้าร้านตอนนี้นะคะก็จะ15เซนใส่พอดีเลยนี่ค่ะ โอเคอีกหนึ่งลวดลายสำหรับคลิปนี้ละกันนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงที่ส่วนในส่วนที่เหลือเราเอาไว้รีวิวในคลิปหน้าให้ได้ชมกันอีกตัวนี้ก็จะเป็นลายประคำค่ะสวยมาก สวยมากๆเดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ใส่แล้วสวยค่ะถึงแม้จะเป็นลายธรรมดาแต่ว่ามาทีไรนะคะฮอตมากๆก็จะมีความยาวสำหรับคนข้อมือ16แล้วก็คนข้อมือสัก15เนอะมี2ไซส์ที่เข้ามาสวยอ่ะ นี่ค่ะนะคะก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ถูกใจแล้วก็ชอบรีวิวของทางร้านนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีโอกาสนะคะแวะมาเที่ยวที่ร้านกันนะคะแล้วก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะยังไงเราก็จะนำลวดลายสวยๆพวกนี้นะคะมาให้ได้ชมกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้และคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ